Club Friday Celeb Story ตอนความสุข เป็นละครแนวดราม่า สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริงของคนวงการบันเทิง สร้างโดย เอไทม์ บทโทรทัศน์โดยคุณสกล วงศิลป์วิเศษ และคุณภัทรวลัย วงศิลป์วิเศษ กำกับการแสดงโดยคุณโอ๋-คฑาเทพ ไทยวานิช ออกอากาศทุกวันอังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบห้านาที ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เรื่องย่อ Club Friday Celeb Story ตอนความสุข เป็นเรื่องราวของธี นักร้องซูเปอร์สตาร์ชื่อดัง ที่ชนะการประกวดร้องเพลงจากเวที The Training ธีทั้งหล่อนิสัยดี ยิ้มเก่ง เป็นขวัญใจของสาวๆค่อนประเทศ แต่เบื้องลึกไม่มีใครรู้เลยว่า ธีเป็นคนขี้เบื่อ ไม่ชอบการปั้นหน้าในสังคม แต่ด้วยอาชีพทำให้เขาเลี่ยงไม่ได้ ที่สำคัญไปกว่านั้น ธีติดยาเสพติด โดยไม่มีใครรู้ มีเพียงตัวผู้จัดการส่วนตัวของธี ที่ปลุกปั้นและคอยสอนธีเสมอว่า สิ่งที่ธีทำอยู่ตอนนี้มันคือความสุขของธี ธีมีเพื่อนสาวคนสนิทที่เติบโตมาด้วยกันอย่างพาย พายแอบรักธี เธอติดตามและดูแลธีตั้งแต่ยังไม่โด่งดัง ธีไว้ใจพายมากที่สุด จึงฝากฝังให้พายคอยช่วยดูแลแม่ของเขา เวลาที่เขาไปทำงาน วันหนึ่ง ธีมีโอกาสได้มาร่วมร้องเพลงประกอบซีรีส์ให้แซมมี่ นักแต่งเพลงและนักเขียนบท ที่กำลังเขียนบทซีรีส์เกี่ยวกับความรัก แม้จะโสดแต่ก็ยังสตรองและมีความสุขได้ เรียกได้ว่าเบื้องหน้าเวลาออกสื่อ แซมมี่ต้องสร้างภาพว่าเข้มแข็ง เพราะเธอคือไอดอลของผู้หญิงที่โสดหลายคน แซมมี่อยากพิสูจน์ตัวเองให้หนุ่มได้เห็นว่า ตนเองยังทำงานมีคุณภาพได้ แต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังแซมมี่ผิดหวังจากความรักซ้ำแล้วซ้ำเล่า และความรักก็ทำให้เธอทุกข์ทรมาน จนต้องแอบร้องไห้คนเดียวบ่อยครั้ง แม้กระทั่ง ความรักครั้งล่าสุดกับหนุ่มรุ่นน้องอย่างโช ที่แซมมี่คิดว่าเป็นคนดี แต่โชกลับทำร้ายเธอ ให้ทุกข์ทรมาน จนชีวิตของเธอไม่มีความสุข งานแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์ของแซมมี่ ได้นางเอกสุดฮอตอย่างมะนาวมาร่วมงาน แม้แซมมี่จะหงุดหงิดใจที่มะนาวมีแม่จอมเรื่องเยอะมาวุ่นวาย และคอยประกบมะนาวไม่ให้ห่างจากพระเอกน้องใหม่อย่างฮัตโตะ ที่หวังจะให้เป็นคู่จิ้นกัน เหตุการณ์หลายอย่างสร้างความลำบากใจให้ฮัตโตะไม่น้อย เพราะฮัตโตะเกรงใจลูกจ๋า พี อาร์ ส่วนตัวที่ทำหน้าที่ดูแลเขาอย่างใกล้ชิด แต่เบื้องหลังไม่มีใครรู้ว่าฮัตโตะและลูกจ๋าเป็นแฟนที่คบหากันมาถึงห้าปีแล้ว และทั้งคู่ต้องปิดบังความสัมพันธ์นี้ไว้แบบหลบๆซ่อนๆ แม้ฮัตโตะจะรักลูกจ๋ามากแค่ไหน แต่เขาก็ต้องแสดงบทบาทคู่จิ้นกับมะนาว เพื่อความสุขของคนอื่น สิ่งที่พวกเขาและพวกเธอต้องพบเจอ จะเรียกว่าความสุขที่แท้จริงได้หรือไม่ ติดตามชมซีรีส์เรื่องนี้กันนะคะ รายชื่อนักแสดงนำ คุณวรเวช ดานุวงศ์รับบทธีร์ คุณทิฆัมพร ฤทธิ์ธาอภินันท์รับบทพาย คุณณัฐฐาวีรนุช ทองมีรับบทแซมมี่ คุณเขมรัชต์ สุนทรนนท์รับบทตัว คุณอรัชพร โภคินภากร รับบทลูกจ๋า คุณอัครวุฒิ มงคลสุตรับบทฮัตโตะ ขอจบการบรรยายเรื่องย่อ Club Friday Celeb Story ตอนความสุขแต่เพียงเท่านี้ค่ะ